สาบานในสวนดอกท้อไม่มีจริง จิตวิทยาขงเบ้ง อัจฉริยะหรือโชคช่วย ศึกผาแดงชัยชนะของขงเบ้ง หรือแค่เรื่องแต่ง โจโฉ วีรบุรุษหรือทรราช สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS วันนี้เราจะมาพูดถึงสามก๊กกันบ้างเนาะ แต่ว่าก็จะไม่ได้มีหัวข้อหลักนะครับ ก็จะแตกแขนงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือ จิตวิทยาของ สิบ ตัวละครครับ ที่เปรียบเทียบกันในยุคนั้นกับยุคนี้ว่าคล้ายๆใครและสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยคืออะไรแบบไหนเนาะ เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป๊ะนะครับ ก็คือพูดตามข้อมูลหรืออะไรแบบนี้เนาะ ตัวละครแรกที่เราจะพูดถึงครับ ขงเบ้ง อุปนิสัยของขงเบ้งนะครับ เป็นตัวแทนของความเฉลียวฉลาดใช่ไหมทุกคนรู้อยู่แล้ว วางแผนเชิงกลยุทธ์ มีความคิดลึกซึ้ง แล้วก็สามารถคิดคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ เชิงจิตวิทยานะครับ ขงเบ้งมีบุคลิกที่คนเรียกว่านักคิดเชิงลึก และมีกลยุทธ์ครับ Insightful Thinker ครับ ซึ่งมองสถานการณ์ในมุมกว้าง แล้วก็มองไปข้างหน้า นอกจากนี้เขายังมีลักษณะตรงกับกลุ่มบุคลิก ไอ เอ็น ที เจ ครับ หมายถึงคนที่มีความคิดแบบมองภาพรวม ชอบวางแผนล่วงหน้า แล้วก็มีเหตุผลที่ชัดเจนครับ ในปัจจุบันบุคคลที่เปรียบเทียบได้ในยุคนี้ก็เช่น อีลอน มัสก์ครับผู้ก่อตั้งบริษัท เทสลา แล้วก็ SpaceX เนาะ ซึ่งมีความสามารถในการวางแผนระยะยาว แล้วก็เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon ที่ประสบความสำเร็จด้วยวิสัยทัศน์แล้วก็กลยุทธ์ คำที่ใช้ในปัจจุบันก็คือนักวางแผนระดับเทพ หรือคนที่มองเกมล่วงหน้าได้เฉียบขาดครับ คนที่สองครับ เล่าปี่ หรือหลิวเป่ยนะครับ เล่าปี่เป็นคนที่มีความอบอุ่น เข้าถึงผู้คนได้ง่าย มีความเป็นผู้นำจากใจจริง โดยเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับครอบครัว เชิงจิตวิทยานะครับ เล่าปี่มีบุคลิกที่ตรงกับคำว่าผู้นำที่มีความเห็นอกเห็นใจครับ empathy leader อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งมักเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น และทำให้ผู้คนรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขา บุคลิกนี้คล้ายกับ อี เอ็น เอฟ เจ ครับ ซึ่งเป็นคนที่มีความเป็นมิตร และก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ในปัจจุบันนะครับ บุคคลที่คล้ายเล่าปี่ก็เนลสันเมนเดลานะครับ ก็คล้ายๆอยู่ ผู้นำแอฟริกาใต้ที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมหรือเจซินดา อาร์เดน อะไรแบบนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์นะครับ ผู้สร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับประชาชน คำที่ใช้ในปัจจุบันก็หัวหน้าสายอบอุ่น หรือผู้นำที่พึ่งพาได้ครับ สามครับ เฉาเฉา หรือโจโฉ โจโฉเป็นผู้นำที่เฉียบขาด มีความมั่นใจในตัวเองสูง กล้าได้กล้าเสีย และบางครั้งก็เจ้าเล่ห์ครับ ในเชิงจิตวิทยานะครับ โจโฉมีบุคลิกของนักวางแผนเชิงกลยุทธ์นะครับ บุคลิกของเขายังเข้ากับกลุ่มที่เป็น อี เอ็น ที เจ ที่หมายถึงคนที่มีพลังในการนำทีม ชอบความท้าทาย แล้วก็มุ่งมั่นทำให้เป้าหมายได้สำเร็จครับ ในปัจจุบันเนี่ยโจโฉเอาจริงๆเปรียบได้กับบุคคลเช่นสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple ที่มีความทะเยอทะยาน มีความเป็นผู้นำที่เข้มงวด แล้วก็วลาดิเมียร์ปูตินก็มีครับ มีที่มีความเด็ดขาดในการปกครองประเทศ คำที่ใช้ในปัจจุบันก็ผู้นำสายได้กล้าได้กล้าเสีย หรือนักกลยุทธ์สาย hardcore ครับ สามครับ กวนอูครับ กวนอูเป็นคนที่ซื่อสัตย์มีความกล้าหาญแล้วก็ยึดมั่นในคุณธรรมอย่างแรงกล้าเนาะ กวนอูเนี่ยมีบุคลิกที่เรียกว่านักรบที่ยึดมั่นในศีลธรรมเนาะ ซึ่งให้ความสำคัญกับคุณค่าทางจริยธรรม แล้วก็พร้อมปกป้องสิ่งที่ถูกต้อง ในปัจจุบันเช่นมาร์ตินลูเทอร์คิงก็เช่นกันเนาะ ผู้อันนี้เปรียบเทียบนะครับ ผู้ต่อสู้เพื่อสิทธิความเท่าเทียม หรือมาเฮอร์ชาลาอาลีครับ ที่สะท้อนภาพคนที่มั่นคงในจริยธรรม คำที่ใช้ในปัจจุบันก็แบบฮีโร่สายธรรมะหรือนักรบแห่งความยุติธรรมอะไรแบบนี้ครับ ห้า ครับจูล่ง จูล่งเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องความซื่อสัตย์ความกล้าหาญเขาเป็นทหารเอกผู้ภักดีต่อเล่าปี่จนถึงวาระสุดท้าย และเป็นที่จดจำจากวีรกรรมการช่วยชีวิตอาเต้าใช่ไหมลูกชายของเล่าปี่นะครับในสนามรบด้วยความมุ่งมั่นเพียงลำพังนะครับฝ่ากองทัพนับพันเพื่อปกป้องผู้ที่เขารับใช้ ความประพฤติของเขาแสดงถึงคนที่มีการควบคุมชีวิตด้วยตนเอง ซึ่งเป็นแนวคิดว่าคนเราสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริงการเปรียบเทียบบุคลิกจูล่งใกล้เคียงกับบุคคลที่อยู่ในสายงานที่ต้องรับผิดชอบชีวิตผู้อื่นเช่นนักดับเพลิงหรือทหารหรือปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายอะไรแบบนี้ครับและสะท้อนให้เห็นถึงหัวใจนักรบที่คนยุคใหม่เนี่ยอาจพบในนักกีฬาผู้เสียสละเช่นแฮร์รี่เคนนะครับนักฟุตบอลที่ทุ่มเทเพื่อชัยชนะทีมชาติของอังกฤษอะไรแบบนี้หกครับเตียวหุยเนี่ยคนนี้ครับใจร้อนหน่อยเนาะบุคลิกและจิตวิทยาของเตียวหุยนะครับมีบุคลิกโดดเด่นเรื่องความมุทะลุอารมณ์ร้อนเขามักจะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่กล้าหาญแต่ขาดความรอบคอบใช่ไหมอย่างไรก็ตามครับเขายังแฝงไว้ด้วยความเป็นมิตรแท้และความเสียสละความรุนแรงในบางครั้งเพื่อเตียวหุยอาจจะสื่อถึงบุคคลที่มีเขาเรียกว่าความหุนหันพลันแล่นแต่บางครั้งก็มาจากความหลงไหลในสิ่งที่ทำการเปรียบเทียบกับคนในปัจจุบันบุคลิกของเตียวหุยอาจพบได้คนที่ทำงานสร้างสรรค์เช่นเชฟที่มักมีอารมณ์เป็นศิลปินหรือนักแสดงที่มีความหลงไหลในบทบาทของตัวเองเช่นกอร์ดอนแรมซี่ก็มีครับเชฟชื่อดังที่อารมณ์ร้อนแต่เปี่ยมด้วยความรักในงานที่ทำ เจ็ด ซุนเซ็กครับซุนเซ็กเป็นนักรบผู้ทะเยอทะยานแล้วก็มีความสามารถในการสร้างฐานอำนาจเขามีลักษณะของผู้นำที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจซึ่งสามารถกระตุ้นให้ผู้คนรอบข้างเนี่ยเต็มใจนะครับทำสู้รบไปข้างเขาอะไรแบบนี้ความมุ่งมั่นของเขาแสดงถึงความเป็นผู้นำที่มั่นคงปราดเปรื่องการเปรียบเทียบกับคนในปัจจุบันลักษณะของซุนเซ็กเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้กับอีลอน มัสก์อีกแล้วครับผู้ก่อตั้งเทสลาแล้วก็ SpaceX ที่ดึงดูดให้คนเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และเต็มใจนะครับและก็เต็มที่ด้วยเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายที่ท้าทายแม้จะเสี่ยงต่อความล้มเหลว แปด ครับลิโป้ลิโป้เนี่ยเป็นตัวแทนของบุคลิกที่มีพรสวรรค์มากมายแต่ขาดเสถียรภาพทางอารมณ์ครับเขามักเปลี่ยนข้างในสงครามตามผลประโยชน์ทำให้ขาดความไว้วางใจจากผู้อื่นเขาแสดงถึงคนที่มี narcissistic นะครับหรือแนวโน้มหลงตัวเองซึ่งอาจขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานที่ไม่มีที่สิ้นสุดการเปรียบเทียบกับคนในปัจจุบันลิโป้อาจจะสะท้อนถึงบุคคลในวงการบันเทิงหรือกีฬาเช่นนักแสดงที่สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมแต่ก็มีข่าวลือข่าวลบเกี่ยวกับการจัดการอารมณ์อาจจะเช่นคานเยเวสอะไรแบบนี้ครับตัวละครที่เก้าไต้เกี้ยวและเสี่ยวเกี้ยวครับไต้เกี้ยวและเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยออกเสียงผิดขออภัยนะครับเป็นสองพี่น้องที่เป็นสิ่งที่เอ่อเลื่องลือในเรื่องความงามในก๊กในสามก๊กใช่ไหมพวกเธอมีบทบาทในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าเป็นทางการเมืองหรือการรบนะความสำคัญของพวกเธออยู่ที่การสร้างพันธมิตรระหว่างซุนเซ็กและจิวยี่สะท้อนให้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์หรืออำนาจอ่อนที่สามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องใช้กำลังได้ บทบาทพวกเธอเนี่ยคล้ายกับบุคคลในประวัติศาสตร์เช่นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ที่ถูกใช้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรเช่นนางมงกุฎราชกุมารในยุคกลางนอกจากนี้ยังสามารถเทียบกับบุคคลในวงการบันเทิงใช้ความอ่อนโยนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเช่นออเดรย์ เฮปเบิร์นครับชื่อของไต้เกี้ยวและเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยถูกจดจำในฐานะความงามที่ขงเบ้งกลัวนะครับโดยวรรณกรรมเนี่ยเชื่อว่า การมีอยู่ของพวกเธอในง่อก๊กเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ขงเบ้งต้องวางแผนทำลายพันธมิตรระหว่างซุนกวนและจิวยี่เลยวิเคราะห์จิตวิทยาตัวละครที่สิบครับฮัวโตฮัวโตเนี่ยเป็นหมอที่มีชื่อเสียงในยุคสามก๊กมาครับและถือเป็นผู้บุกเบิกการแพทย์จีนเขามีบุคลิกหรือเขาเรียกว่านักคิดเชิงนวัตกรรมเขาเชี่ยวชาญในการการผ่าตัดแล้วก็การใช้ยาสมุนไพรแม้จะเป็นที่น่านับถือแต่เขาก็ประสบความอิจฉาริษยาจากผู้อื่นและถูกโจโฉสั่งประหารชีวิตในที่สุดครับฮัวโตคล้ายกับนักนวัตกรรมในวงการแพทย์เช่นอเล็กซานเดอร์เฟลมิงผู้ค้นพบเพนิซิลลินซึ่งช่วยเปลี่ยนโลกแห่งการแพทย์แต่เขาก็ยังสะท้อนถึงบุคคลที่มีความคิดล้ำยุคในสังคมที่ไม่ยอมรับเช่นนิโคลาเทสลาก็ก็ยังสามารถเปรียบเทียบได้ฮัวโตเนี่ยเป็นที่เล่าขานถึงการพัฒนาวิธีฝังเข็มในยุคนั้นนะครับโดยมีการบันทึกว่าเขาเคยเสนอให้โจโฉเนี่ยผ่าตัดสมองเพื่อรักษาอาการปวดหัวเรื้อรังแต่ถูกกลับมองว่าเป็นภัยคุกคามครับหัวข้อต่อไปครับข้ามไปเลยเนาะพูดถึงศึกผาแดงเลยครับศึกผาแดงทำไมขงเบ้งชนะครับศึกผาแดงหรือยุทธการที่ผาแดงครับเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์สามก๊กที่เกิดขึ้นราวปีคริสตศักราชสองร้อยแปดครับถือเป็นหนึ่งในสงครามที่มีการวางกลยุทธ์ที่ซับซ้อนแล้วก็มีผลกระทบต่อการแบ่งแยกดินแดนของจีนในยุคสามก๊กในสงครามนี้ขงเบ้งที่ปรึกษาของเล่าปี่แล้วก็จิวยี่แม่ทัพของซุนกวน ร่วมมือกันเอาชนะกองทัพใหญ่ของโจโฉได้สำเร็จครับทำไมถึงชนะหนึ่งครับความได้เปรียบจากกลยุทธ์ของขงเบ้งครับการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งของง่อก๊กเนาะขงเบ้งมองเห็นว่ากองกำลังของเอ่อจกก๊กหรือเล่าปี่เนี่ยไม่เพียงพอที่จะต่อกรกับโจโฉที่มีกองกำลังนับแสนคนได้มั้งนับล้านนับแสนนะครับเขาจึงเดินทางไปยังกังตังดินแดนของซุนกวนเพื่อโน้มน้าวให้ซุนกวนเขาร่วมเป็นพันธมิตรการโน้มน้าวซุนกวนได้สำเร็จถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญครับเพราะง่อก๊กมีทรัพยากรมีเรือมีอะไรมีเชี่ยวชาญการในทางน้ำเยอะขงเบ้งมองว่าโจโฉมีกองกำลังมากแต่ก็มีจุดอ่อนใหญ่ทหารส่วนใหญ่จากดินแดนทางเหนือไม่ชำนาญการรบทางน้ำโรคระบาดแพร่กระจายในค่ายทหารทำให้กำลังลดลงความเย่อหยิ่งของโจโฉที่ประเมินพันธมิตรจกก๊กง่อก๊กต่ำไปการใช้จิตวิทยาได้เปรียบครับขงเบ้งมีความเชี่ยวชาญในการใช้จิตวิทยาเพื่อกดดันคู่ต่อสู้เช่นการปล่อยข่าวลือว่ากองกำลังของเล่าปี่มีการเขาเรียกเข้มแข็งกว่าโจโฉการสร้างความกลัวและความไม่แน่นอนในค่ายของโจโฉผ่านการใช้ไหวพริบทางการทูตและก็ข่าวกรองครับทำไมถึงชนะเพราะว่ามีกลยุทธ์ในศึกครับทีนี้มาพูดถึงกลยุทธ์ในศึกบ้างกลยุทธ์เผาเรือครับกลยุทธ์นี้เป็นแก่นสำคัญของชัยชนะในศึกผาแดงขงเบ้งและจิวยี่ร่วมกันวางแผนกันใช้ไฟโจมตีกองเรือของโจโฉที่ถูกผูกเป็นแพลอยอยู่กลางแม่น้ำแยงซีเนาะลมตะวันออกที่พัดในฤดูหนาวเนี่ยปรากฏการณ์ที่หาได้ยากด้วยนะประเด็นอะประเด็นคือมันหาได้ยากด้วยไงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยให้ไฟเนี่ยลุกลามได้เร็วขึ้นโอเคไหมการใช้ไฟเผาเรือนำไปสู่การพ่ายแพ้ของโจโฉอย่างราบคาบและก็ทหารส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยถูกทำลายด้วยกลยุทธ์ต่อไปครับกลยุทธ์แบ่งแยกและการปกครองเฟิ่นเอ๋อจือจือขงเบ้งสนับสนุนให้ซุนกวนและเล่าปี่รวมพลังกันชะลอการขยายอำนาจของโจโฉ เมื่อโจโฉอ่อนแอลง พันธมิตรก็สามารถสร้างฐานกำลังในดินแดนของตนเองได้อย่างมั่นคงครับ อีกกลยุทธ์หนึ่งครับ จี้โหม การหลอกลวงเชิงยุทธศาสตร์ ขงเบ้งสนับสนุนให้จิวยี่ใช้ความแยบยลเพื่อทำลายแผนของศัตรูเช่น การส่งคนไปแฝงตัวในค่ายของโจโฉเพื่อทำให้โจโฉหลงเชื่อว่าตนปลอดภัย กลยุทธ์สร้างพันธมิตรของขงเบ้งคล้ายกับการสร้างพันธมิตรทางการเมืองหรือเศรษฐกิจในปัจจุบัน เช่น องค์กรสหประชาชาติหรือกลุ่มเอ่อ จี เซเว่น อะไรแบบเนี้ยในเชิงธุรกิจการรวมตัวองค์กรเล็กๆเนี่ยเพื่อเผชิญหน้ากับบริษัทใหญ่ก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน การใช้จุดอ่อนของคู่ต่อสู้ การมองหาจุดอ่อนของโจโฉ เช่นความไม่ชำนาญทางทหารในน้ำหรือโรคระบาด เปรียบเทียบได้กับการศึกษาคู่แข่งในยุคธุรกิจนะครับ เช่น การหาช่องโหว่ในระบบคู่แข่งหรือหาข้อจำกัดในทรัพยากร การใช้จิตวิทยาการต่อรองครับ ขงเบ้งใช้จิตวิทยาสร้างความกดดันแล้วก็ลดขวัญกำลังใจของศัตรู วิธีนี้คล้ายกับการใช้กลยุทธ์ประชาสัมพันธ์หรือข่าวสารในปัจจุบันเพื่อเปลี่ยนความคิดของสาธารณชน แต่ศึกผาแดงเนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมาไม่ใช่เรื่องแต่งในวรรณกรรมหรือแบบนั้นนะครับ ศึกผาแดงเป็นเหตุการณ์ที่มีการบันทึกในพงศาวดารสามก๊กนะครับ สามก๊กจีนะครับ ซึ่งเขียนโดยเฉินโซ่ในสมัยราชวงศ์จิ้นคริสตศักราช สองร้อยแปดสิบ นะครับ โดยเฉพาะบทที่ว่าด้วยโจโฉ ซุนกวน และก็เล่าปี่ ในพงศาวดารนี้ศึกผาแดงเกิดขึ้นจริงในคริสตศักราช สองร้อยแปด ระหว่างกองทัพของโจโฉกับพันธมิตรของเล่าปี่แล้วก็ซุนกวนนะครับ การใช้กลยุทธ์โจมตีกองเรือของโจโฉด้วยไฟ แต่ไม่ได้กล่าวละเอียดถึงในเชิงแบบว่าในวรรณกรรมอะไรแบบนั้นนะครับ ทีนี้มาพูดถึงความแตกต่างวรรณกรรมของสามก๊กว่าง วรรณกรรมของสามก๊กเป็นการขยายความและเสริมเติมแต่งเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เพื่อสร้างอรรถรส เช่นเพิ่มบทบาทของขงเบ้ง เช่นการเป่ากูเจิ้ง เพื่อเรียกลมตะวันออก ซึ่งไม่ได้ปรากฏในพงศาวดารนะครับ การทำให้ขงเบ้งดูเป็นยอดอัจฉริยะเนี่ย ผู้วางแผนหลักในศึกอะไรแบบนี้ ทั้งที่ในพงศาวดารระบุว่าบทบาทของจิวยี่มีความสำคัญมากกว่า การใช้กลยุทธ์หลอกลวงของจิวยี่แล้วก็ขงเบ้งเนี่ยถูกขยายความให้ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อสร้างความบันเทิงนะครับ ทีนี้ก็ลองมาดูอีกข้อหนึ่งคือการฆ่ากวนอูครับ ในพงศาวดารเนี่ยกวนอูเนี่ยถูกโจโฉสังหารหลังจากถูกหลอกล่อไปยังเขตของโจโฉ โอเคไหมแต่ในวรรณกรรมในหนังที่เราดูเนี่ยการฆ่ากวนอูมีการเติมแต่งให้เป็นเรื่องใหญ่เช่นกวนอูตายอย่างกล้าหาญแล้วก็ไม่มีความกลัวถูกไหมในพงศาวดารขงเบ้งและจิวยี่พบกันจริงครับและทั้งคู่มีบทบาทในการวางแผนสำคัญในศึกผาแดง ในวรรณกรรมเนี่ยการพบกันถูกยกย่องให้เป็นการดวลปัญญาระหว่างขงเบ้งและจิวยี่โดยการสร้างตัวละครขงเบ้งให้เป็นอัจฉริยะอีกข้อหนึ่งในพงศาวดารเนี่ยเล่าปี่ต่อสู้กับโจโฉในหลายๆครั้งแต่ก็มีการเจรจาและการตัดสินอย่างรอบคอบนี่คือในพงศาวดารส่วนในวรรณกรรมการเจรจาระหว่างเล่าปี่และโจโฉถูกเน้นไปที่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญและมีความประทับใจแล้วก็เป็นมิตรภาพในพงศาวดารขงเบ้งไม่สามารถทำให้วุยก๊กพ่ายแพ้ได้ในหลายครั้งแต่ก็ยังสามารถรักษาฐานอำนาจของโจกกได้โอเคไหมในวรรณกรรมเนี่ยขงเบ้งถูกนำเสนอในฐานะผู้ที่มีความสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งแม้จะมีอุปสรรคใหญ่ในพงศาวดารซุนกวนโจโฉเคยต่อสู้กันจริงครับแต่ซุนกวนได้ใช้กลยุทธ์ที่รอบคอบในการเลี่ยงการเผชิญหน้าตรงในวรรณกรรมกลยุทธ์ของซุนกวนถูกยกย่องให้กลายเป็นชัยชนะที่เหนือชั้นในพงศาวดารการร่วมมือระหว่างเล่าปี่และซุนกวนเกิดขึ้นจริงโดยทั้งสองฝ่ายก็เห็นประโยชน์การเอาชนะของโจโฉ ส่วนในวรรณกรรมการร่วมมือถูกยกย่องให้เป็นความสัมพันธ์ที่มีเกียรติและก็ทรงพลังเหนือการคาดเดา ในพงศาวดารขงเบ้งใช้กลยุทธ์ต่างๆเช่นการลวงโจโฉไปยังที่ต่างๆเพื่อทำลายความมั่นคงของศัตรู ในวรรณกรรมกลยุทธ์เหล่านี้ถูกยกย่องให้เป็นแผนการที่ลึกซึ้งและก็ยอดเยี่ยมเกินมนุษย์ ในพงศาวดารการต่อสู้ทางน้ำและก็ม้าของขุนพลทั้งหลายเกิดขึ้นจริงในบางสมรภูมิเช่นการป้องกันการโจมตีจากโจโฉในวรรณกรรมนะครับในหลายครั้งการต่อสู้ทางน้ำเนี่ยถูกบรรยายให้ดูอลังการและมีการใช้พลังอันเหนือมนุษย์ ในพงศาวดารเล่าปี่ตายหลังจากที่ดำรงตำแหน่งได้ไม่นานแต่การตายของเขาเนี่ยถูกบันทึกอย่างสงบแล้วก็มีการตัดสินใจในทางการเมืองที่สำคัญในวรรณกรรมการตายของเล่าปี่เนี่ยทำให้กลายเป็นความสละสลวยที่เต็มไปด้วยเกียรติและทรงพลังฟังดูแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้าสรุปขงเบ้งก็ไม่เก่งงี้เหรอ ไม่ใช่นะครับผมว่าขงเบ้งในพงศาวดารยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่นักยุทธศาสตร์ที่เก่งที่สุดของยุคนะครับแต่ถูกมองว่าเป็นมนุษย์ที่มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นความเสียหายจากการที่เขาเสียชีวิตก่อนภารกิจบางอย่างจะเสร็จสมบูรณ์อะไรแบบนี้ถึงแม้ว่าขงเบ้งจะไม่ได้ชนะทุกการรบแต่การที่เขายืนหยัดสู้กับโจโฉได้หลายครั้งเป็นการแสดงถึงความสามารถความชาญฉลาดและก็การรบและก็การจัดการที่สำคัญนะครับขงเบ้งมีการแสดงให้เห็นถึงความรู้ในการจัดการทรัพยากรการใช้มิตรภาพอย่างชาญฉลาดแล้วก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแม้จะมีความแตกต่างกันระหว่างพงศาวดารสามก๊กแล้วก็วรรณกรรมสามก๊กในการยกย่องขงเบ้งแต่ต้องยอมรับนะครับว่านักยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถสูงยังคงได้รับการยกย่องในแง่ของการวางแผนการรบก็คือขงเบ้งนี่แหละการบริหารราชการการตัดสินใจสิ่งที่สำคัญแม้บางครั้งจะมีความพ่ายแพ้ในบางสถานการณ์แต่ก็ไม่สามารถลดทอนความสามารถของขงเบ้งในฐานะบุคคลที่สำคัญในประวัติศาสตร์ได้นะครับหัวข้อต่อไปเลยครับโจโฉวีรบุรุษหรือทรราชครับโจโฉหรือเฉาเฉานะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความซับซ้อนที่สุดในสามก๊กหรือในประวัติศาสตร์จีนเขาถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษในบางมุมแล้วก็ทรราชในบางมุมซึ่งทำให้การตีความของตัวละครของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่หลากหลายน่าสนใจโจโฉเริ่มต้นทางการเมืองจากการที่ว่าเขาสามารถเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นแล้วก็ใช้กลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่เขาช่วยสามารถสร้างอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในช่วงเวลาแห่งความยุ่งเหยิงของการรบในประเทศจีนในช่วงเวลาราชวงศ์ฮั่นที่เรียกว่ายุคสามก๊กนั่นแหละโจโฉสามารถสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าเมืองแห่งแผ่นดินเหนือได้สำเร็จในที่สุดการปฏิรูปการปกครองการสร้างองค์กรโจโฉได้รับการปฏิรูปภายในในอาณาจักรของเขาโดยให้ความสำคัญและการบริหารจัดการทรัพยากรในโครงสร้างนะครับโครงสร้างที่มีประสิทธิภาพเขาได้เลือกใช้ข้าราชการที่มีความสามารถเช่นจางเหวินและสุนเกียนนะครับที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งและก็ความเข้มแข็งให้การบริหารภายในอาณาจักรของเขาโจโฉเป็นนักยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถอย่างมากในการปฏิบัติทางทหารการต่อสู้กับศัตรูหลายคนหลายฝ่ายซึ่งแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ในศึกผาแดงด้วยการกวาดล้างศัตรูในภาคเหนือทำให้เขามีอำนาจและก็บารมีในช่วงนั้นโอเคไหมโจโฉเนี่ยฆ่าคนที่ขัดขวางทางของเขาโจโฉมักจะใช้ความรุนแรงเพื่อกำจัดคู่แข่งผู้ที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะในกรณีที่เขาตัดสินใจฆ่าผู้คนที่ขัดขวางเส้นทางอำนาจของเขาอย่างหลี่จิ้งหรือขุนพลที่ขัดขวางการปกครองซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความใช้การรุนแรงทางการเมืองโจโฉเนี่ยทรยศต่อพันธมิตรโจโฉก็มีการทรยศในพันธมิตรบางครั้งเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเช่นการหักหลังพันธมิตรซุนเกียนที่เคยร่วมมือกันในบางช่วงเวลาและโจมตีแหล่งอำนาจของพันธมิตรที่ไม่สามารถควบคุมได้เรื่องนี้สะท้อนถึงลักษณะการ ทุจริตทางการเมือง ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่ในแค่สงคราม แต่ยังรวมถึงการเมืองในระดับอาณาจักร โจโฉยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ไร้ความปราณีและกดขี่ประชาชนด้วย เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและทรัพยากร การที่เขาสามารถควบคุมและยึดอำนาจได้ในช่วงเวลานั้นต้องแลกมาด้วยการทำให้หลายฝ่ายถูกกระทำอย่างทารุณ เช่น การใช้กลยุทธ์ไร้ความปราณีในการตัดสินใจ การเปรียบเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบัน การมองโจโฉในลักษณะต่างๆ สามารถเทียบกับการเมืองในปัจจุบันในประเทศไหนก็แล้วแต่เนาะการปฏิรูปภายในในการสร้างอำนาจในรัฐ การกระทำของโจโฉทำให้เขาเป็นผู้นำที่มีเขาเรียกนะความสามารถแล้วก็จะสร้างอำนาจได้ที่ยั่งยืนได้ สามารถเปรียบเทียบได้กับผู้นำในปัจจุบัน กลยุทธ์การควบคุมทรัพยากรและองค์กร เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและอำนาจของตัวเอง การใช้กลยุทธ์ทางการทหารโจโฉเป็นตัวอย่างของการใช้กลยุทธ์ทางการทหารที่รอบคอบรุนแรง ซึ่งสามารถเปรียบเทียบได้กับการใช้กลยุทธ์ทางการทหารทางการเมืองนะครับ ซึ่งอาจเน้นการป้องกันหรือบุกโจมตีศัตรูอย่างหนักก็ได้ การกดขี่และการทรยศครับ การกระทำและความปราณีในการรักษาอำนาจของโจโฉเนี่ยสามารถเปรียบเทียบกับผู้นำที่มีการกระทำทุจริตไร้ศีลธรรม เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้อำนาจของตัวเอง ซึ่งพบได้ในหลายกรณีในปัจจุบัน สรุปครับโจโฉคือหนึ่งบุคคลที่มีบุคลิกนะครับบุคลิกภาพความซับซ้อนแล้วก็ประวัติศาสตร์จีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นวีรบุรุษที่มีอำนาจและเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ในการสร้างชาติครับแต่ในอีกแง่หนึ่งก็เป็นทรราชที่มีการกระทำรุนแรงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ขึ้นอยู่กับมุมมองว่าแต่ละคนจะมองยังไง ในที่สุดเขาก็เป็นตัวละครที่สะท้อนให้เห็นถึงข้อดีและก็ข้อเสียในการใช้พลังอำนาจในการปกครอง ท่านผู้ชมคนไหนคิดว่าโจโฉเป็นทรราช ท่านผู้ชมคนไหนคิดว่าโจโฉเป็นวีรบุรุษ หรือท่านผู้ชมคนไหนรู้สึกว่าเขาก็เป็นได้ทั้งสองอย่างไม่เห็นผิดอะไร คอมเมนต์ไว้เลยครับ กลยุทธ์ของโจโฉคืออะไรครับ ข้อแรก การใช้ประโยชน์จากพันธมิตร โจโฉสามารถสร้างพันธมิตรหลายฝ่ายเพื่อให้ได้อำนาจโดยเฉพาะการทำข้อตกลงกับซุนเกียนลิโป้ในช่วงต้น เพื่อทำลายศัตรูร่วมกัน และเมื่อเห็นโอกาสก็จะใช้วิธีทรยศแยกพันธมิตร เช่นการหักหลังพันธมิตรที่ไม่สามารถควบคุมได้ จิตวิทยานะครับโจโฉใช้การทูตปั้นความสัมพันธ์นะครับเพื่อสร้างอำนาจ แม้ในบางครั้งอาจใช้กลวิธีหลอกลวง แต่กลับสามารถดึงดูดศัตรูมาเป็นมิตรได้อย่างชาญฉลาด โจโฉมีลักษณะการใช้กองทัพอย่างมีระเบียบ แล้วก็การใช้จุดอ่อนของคู่ต่อสู้เพื่อวางแผนการโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นในสงครามศึกผาแดงเขาใช้ความสามารถในการวางแผนทหารที่ซับซ้อน และก็ระมัดระวังการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเหมือนกัน การจัดระเบียบภายในครับ โจโฉมีความสามารถในการสร้างระเบียบแล้วก็ความมั่นคงภายใน โดยการจัดการแบ่งแยกอำนาจและกำหนดบทบาทของผู้นำในเมืองต่างๆ เพื่อป้องกันการขัดแย้ง จิตวิทยานี้นะครับเขาใช้การกระจายอำนาจและการเลือกบุคคลที่มีความสามารถในการปกครองแผ่นดินของเขา ซึ่งทำให้สามารถสร้างความไว้วางใจสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งได้ จิตวิทยานะครับความโหดเหี้ยมเป็นการส่งข้อความถึงคู่ต่อสู้ว่าเขาคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุด แล้วก็จะไม่ยอมให้ใครมาก่อความท้าทายได้ ข้อนี้น่าสนใจครับ โจโฉสร้างระบบจัดเก็บภาษีและการควบคุมทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนกองทัพและกิจกรรมต่างๆของรัฐ เขายังพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็การเกษตรการค้าภายในอาณาจักรของเขาด้วย จิตวิทยานะครับเขาสามารถสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้ ช่วยให้เขาสามารถรักษาอำนาจไว้ได้ครับและทำให้เขามีทุนในการขยายอำนาจโดยไม่ขาดแคลนทรัพยากรสรุปการที่โจโฉใช้การรวบรวมอำนาจในประเทศจีนได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็มาจากความสามารถในการใช้กลยุทธ์ที่หลากหลายแต่งตั้งการใช้การทูตการวางแผนทางการทหารที่มีประสิทธิภาพการกระจายอำนาจอย่างเหมาะสมการใช้ความรุนแรงในบางสถานการณ์การสร้างระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเขาคือบุคคลที่ใช้กลยุทธ์การปกครองและสงครามที่มุ่งสร้างความมั่งคั่งในอำนาจและการขยายอำนาจโดยไม่เกรงกลัวที่จะใช้วิธีการที่รุนแรงหรือหลอกลวงเมื่อจำเป็นถ้าพูดถึงโจโฉแล้วก็ต้องพูดถึงเล่าปี่ครับเล่าปี่เนี่ยทรราชหรือวีรบุรุษครับคอมเมนต์มา <laughs> เราไปฟังกันต่อ เล่าปี่เนี่ยมนุษย์ที่ยึดมั่นในคุณธรรมเล่าปี่มักถูกมองว่าเป็นตัวละครที่มีคุณธรรมสูงส่งจริยธรรมดีในการปกครองเขาเป็นผู้นำที่ยึดถือหลักการบำเพ็ญคุณธรรมเพื่อสร้างชาติซึ่งสะท้อนจากการพยายามรักษาความเป็นธรรมและให้ความสำคัญกับการปกครองที่เหมาะสมเขาถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษเพราะการกระทำของเขามักเต็มไปด้วยความเสียสละและความเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นเล่าปี่ได้สร้างพันธมิตรที่เข้มแข็งในช่วงเริ่มต้นนะครับขงเบ้งกวนอูโดยมีความจงรักภักดีต่อกันเขามักแสดงออกถึงความใส่ใจในชะตากรรมของประชาชนและมีแนวทางที่พยายามปกครองอย่างมีคุณธรรมแม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆตัวอย่างการยอมเสียสละตำแหน่งอำนาจเพื่อช่วยกวนอูจางเฝยนะครับในการฟื้นฟูอาณาจักรทำให้เห็นได้ว่าเขาไม่ได้มองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักแต่เน้นที่การปกครองที่ดีที่สุดแล้วก็ยุติธรรมครับแต่ในแง่การปกครองเล่าปี่ไม่อาจควบคุมอาณาจักรได้เท่าโจโฉในช่วงแรกนะครับเนื่องจากเขามักให้ความสำคัญกับความยุติธรรมมากกว่าการสร้างอำนาจในทหารที่เข้มแข็งเหมือนโจโฉในแง่ของความสำเร็จโจโฉประสบความสำเร็จในการรวบรวมอำนาจในภาคเหนือและสามารถสร้างอาณาจักรได้ใหญ่กว่าเล่าปี่แน่นอนครับเล่าปี่มีขนาดเล็กมากแม้จะได้รับการสนับสนุนจากขงเบ้งสรุปเล่าปี่อาจจะเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าในแง่คุณธรรมและความยุติธรรมหรือเปล่าที่เขามุ่งมั่นในการสร้างสังคมที่ดีและยึดถือจริยธรรมในการปกครองในแง่ของการสร้างความสำเร็จในการรักษาอำนาจในแง่การเมืองและการทหารโจโฉอาจจะเหนือกว่าเพราะเขาสามารถใช้กลยุทธ์ที่ทรงพลังแม้จะมีการกระทำที่ดูแบบโหดเหี้ยมก็นั่นแหละครับในที่สุดการเลือกว่าคนไหนดีกว่าขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วล่ะของบุคคลเนาะคุณค่าของความดีเป็นสิ่งที่วัดได้จากการกระทำที่ทำให้เห็นผลลัพธ์จากคุณธรรมจริยธรรมของผู้นำท่านผู้ชมคิดว่าแบบไหนครับเล่าปี่หรือโจโฉที่เป็นทรราชคอมเมนต์ได้เลยครับในพงศาวดารเล่าปี่เป็นผู้นำที่มีความยุติธรรมนะครับมีความล้มเหลวในการควบคุมอำนาจในช่วงแรกเนื่องจากการปกครองของเขาเนี่ยไม่สามารถพัฒนาได้เร็วแต่ในวรรณกรรมเล่าปี่ถูกย่องให้เป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่มีอุดมการณ์สูงเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ยึดมั่นในคุณธรรมแม้จะมีการบริหารที่ไม่ดีในบางจุดแต่เขาก็ได้รับชัยชนะและโชคมากมายในพงศาวดารกับวรรณกรรมเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันใช่ไหมพงศาวดารก็บอกเองว่าเล่าปี่เป็นผู้นำที่มีความยุติธรรมในพงศาวดารการสื่อสารความสัมพันธ์ระหว่างเล่าปี่กวนอูแล้วก็จางเฟยเนี่ยยังคงให้เห็นถึงความเป็นพันธมิตรแล้วก็ความจริงใจจงรักภักดีต่อกันในพงศาวดารเล่าปี่ถูกถ่ายทอดเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมมีความล้มเหลวในการทางทหารนิดหน่อยในการเมืองในบางครั้งในลักษณะวรรณกรรมของสามก๊กได้เสริมสร้างเล่าปี่ให้กลายเป็นวีรบุรุษที่สมบูรณ์แบบที่มีคุณธรรมสูงส่งและมักจะมีโชคช่วยในสถานการณ์ต่างๆถูกไหมโดยภาพลักษณ์ของเขาในวรรณกรรมเนี่ยเต็มไปด้วยความสงสารและเสียสละ มากกว่าผู้นำในพงศาวดารอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็คล้ายคลึงกันอยู่ในพงศาวดารแม้เล่าปี่จะพยายามฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นแต่การกระทำของเขาก็ไม่ได้แสดงออกถึงความรักชาติในเชิงอุดมคติเท่าในวรรณกรรมในวรรณกรรมจะเยอะกว่าในพงศาวดารเล่าปี่มีความสามารถในการรวบรวมพันธมิตรและก็วางแผนแต่ก็ยังพ่ายแพ้หลายครั้งส่วนในวรรณกรรมบางสถานการณ์ที่เล่าปี่รอดพ้นจากอันตรายหรือได้รับชัยชนะมักจะถูกนำเสนอในลักษณะที่ค่อนข้างเกินจริงเนาะการหลบหนีจากโจโฉในศึกฉางปั่นนะครับที่ถูกขยายให้ดูเป็นตำนานอะไรแบบนี้ในพงศาวดารขงเบ้งก็เป็นที่ปรึกษาที่สำคัญของเล่าปี่ครับแต่บทบาทไม่ได้โดดเด่นเท่าในวรรณกรรม
อย่างในวรรณกรรมมีการเล่าเรื่องคำปฏิญาณในส่วนท้อ ซึ่งเล่าปี่สาบานร่วมกับกวนอูและก็จางเฟยหรือเตียวหุยว่าจะร่วมกันต่อสู้เพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่มีการกล่าวถึงในพงศาวดารเป็นการแต่งเติมเพื่อให้ความรู้สึกแล้วก็มีพี่น้องร่วมอุดมการณ์นี่คือเรื่องราวที่พลิกตำนานนะครับเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เผยให้เห็นถึงความลึกซึ้งของสามก๊กในมิติที่บางคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัสเนาะทุกตัวละครมีแง่มุมที่น่าสนใจทั้งในพงศาวดารแล้วก็วรรณกรรมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ท่านผู้รู้ทุกท่านก็คอมเมนต์แก้ไขให้ผมได้เลยแล้วในอนาคตในคลิปต่อไปผมก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับถ้าท่านใดสนใจสั่งหนังสือที่เกี่ยวกับสามก๊กนะครับสามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็หรือในคอมเมนต์ก็แล้วแต่เนาะอ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นครับหนาๆเลยอ่านกันยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ